ขอกล่าวรายงานวัตถุประสงค์การจัดพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการบังคับใช้กฎหมายว่าด้วยการแข่งขันทางการค้า
กฎหมายเราใช้การเมืองเพื่อจะนักการเมืองหรือระบบการเมืองเพื่อจะบังคับให้เกิดการแข่งขันเพื่อให้เศรษฐกิจเดินหน้า คิดว่าได้ถึงเวลาที่เราต้องพัฒนาความรู้ความร่วมมือแล้วก็การบังคับใช้กฎหมายมากขึ้น การรักษาความสามารถในการแข่งขันแล้วก็ศักยภาพของผู้ประกอบกิจการ
ยินดีเป็นพิเศษ เนื่องจากเป็นการทำ เอ็ม โอ ยู เพื่อการบังคับใช้กฎหมาย ตรงกับภารกิจพันธกิจของกระทรวงยุติธรรมเป็นอย่างยิ่ง เอ็ม โอ ยู วันนี้จึงมีความหมายอย่างยิ่งยวดนะคะ ในการที่เราจะแสวงความร่วมมือกัน ในการบังคับใช้กฎหมายให้มีความเข้มข้น
กฎหมายการแข่งขันทางการค้าเปรียบเสมือนธรรมนูญทางเศรษฐกิจในหลาย ๆ ประเทศโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกา กลุ่มประเทศยุโรปและอีกหลายประเทศให้ความสำคัญกับการบังคับใช้กฎหมายฉบับนี้เป็นอย่างยิ่ง เพื่อประโยชน์ทั้งต่อผู้ประกอบธุรกิจและระบบเศรษฐกิจโดยรวม
กำหนดแนวทางปฏิบัติเพื่อให้มีการแข่งขันทางการค้าอย่างเสรีและเป็นธรรมถือเป็นก้าวสำคัญที่จะสร้างความเชื่อมั่นให้กับระบบเศรษฐกิจของประเทศ
การลงนามบันทึกความเข้าใจในครั้งนี้จะเป็นรากฐานที่แข็งแกร่งเพื่อประโยชน์ของสังคมและกระบวนการยุติธรรมของประเทศ
กรมบังคับคดีได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการนำระบบอิเล็กทรอนิกส์มาใช้ในการปฏิบัติงาน และในการอำนวยความสะดวกในการให้การบริการของประชาชน
คือ background จริงๆของตัวเองก็คือทำงานทางด้านการตรวจพิสูจน์พยานหลักฐานทางอิเล็กทรอนิกส์นะคะแล้วก็รวมไปถึงการเก็บรวบรวมในสถานที่เกิดเหตุด้วยซึ่งก็ที่ผ่านมาเราเคยมีการร่วมงานกับทางกขคกันมาบ้างแล้วในบางเคสนะคะ
ที่กรมสอบสวนดำเนินการในช่วงที่ผ่านมาทำให้คดีเหล่านี้นะครับดำเนินการได้เร็วส่วนหนึ่งเกิดได้ทำความเข้าใจกับตัวพนักงานสอบสวนในการรักษาสถานที่เกิดเหตุเพื่อที่จะให้เจ้าหน้าที่ที่เป็นสถาบันนิติวิทยาศาสตร์หรือบุคลากรของกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือแม้แต่เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานของสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ร่วมปฏิบัติงานทำให้พยานหลักฐานเนี่ยได้ถูกรักษาไว้นะครับ
อำนาจหน้าที่ของพนักงานเจ้าหน้าที่แต่ละกฎหมายแต่ละฉบับสามารถใช้ได้มากน้อยเพียงใดนะครับแล้วสามารถเข้าถึงข้อมูลคอมพิวเตอร์ได้ไหมนะครับแล้วมีข้อควรระวังอะไรบ้าง
ถ้าเป็นพนักงานสอบสวนตามมาตราหนึ่งร้อย สามสิบเอ็ด แล้วก็การค้นตามมาตรา หนึ่งร้อยสามสิบสอง ของวิทยาเนี่ยจุดเน้นเนี่ยจะไปเน้นแค่เพียงพยานวัตถุพยานเอกสาร
ศาลเนี่ยเมื่อมีพยานหลักฐานอิเล็กทรอนิกส์เข้ามาสู่การพิจารณาของท่านเนี่ยนะครับสิ่งที่ศาลดูศาลดูสองประเด็นหลักหนึ่งรับฟังได้ไหมสองน้ำหนักเป็นยังไงจะต้องให้น้ำหนักกับมันมากหรือน้อยสองประเด็นนี้